รายการ Greenfarm variety ช่วง Inside Farm
ร่วมสนับสนุนโดย
ปุ๋ยเกล็ดเรือใบ ตราเรือใบไข่มุก พืชผลโตทันใจ ใช้ปุ๋ยเรือใบไข่มุก
สภากาชาดไทย ร่วมสนับสนุนโครงการเซเลเน่แมสส่งต่อลมหายใจสู้ภัยโควิด
ค่ะเข้ามาสู่ช่วงที่2แล้วค่ะเป็นช่วงที่เราจะพาท่านผู้ชมไปดูเขาเรียกว่าอาณาจักรของการปลูกถั่วแระญี่ปุ่นค่ะณพื้นที่แปลงที่9ที่บริษัทธนาธรเรียกนี้นะคะเป็นพื้นที่อยู่ที่บ้านสันต้นดู่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ค่ะผู้ที่จะมาร่วมเดินทางอินไซต์เพื่อเติมเต็มความรู้ว่าในเรื่องของการปลูกถั่วแระญี่ปุ่นส่งออกนะคะแน่นอนที่สุดค่ะพี่บุญเลิศแนะนำกันตั้งแต่ช่วงแรกแล้วแล้วก็น้องออดี้ด้วย
ครับ
พี่บุญเลิศนี่ถือว่าเป็นถ้าจะเรียกแบบภาษาชาวไร่นี่หัวจุด
ครับหัวจุกครับ
นะคะเป็นหัวจุดหรือว่าเป็นผู้ที่รับโควต้าจากบริษัทเชียงใหม่ธนาธรมาส่งเสริมให้เกษตรกรในพื้นที่
ครับ ครับ
ได้ปลูกพืชเศรษฐกิจทางเลือกใหม่ๆส่วนน้องออดี้นั้นก็ถือว่าเป็นตัวแทนจากบริษัทลานนา
นานาการเกษตร
ผู้ทำธุรกิจเกี่ยวกับ
สินค้าแช่แข็งส่งออกครับ
ค่ะสินค้าที่เรียกว่าแช่แข็งหรือว่า frozen สินค้าเกษตรหลายๆอย่างเลยแล้วก็ส่งออกและถั่วแระญี่ปุ่นก็คือหนึ่งใน สินค้าที่ลานนาส่งออกด้วย
ใช่ครับ
พี่มาดูเหตุการณ์เก็บเกี่ยววันนี้รอบแรกขอบแรกครับป่ะ
ข้อที่สองแล้ว
อ๋อขอบที่2แล้วเหรอ
ครับครับ
เริ่มต้นครั้งที่1ที่เริ่มปลูกเนี่ยเดือนไหนและถั่วแระญี่ปุ่นปลูกที่บ้านต้นดู่เนี่ยได้ปีละกี่ครั้ง
ตอนแรกที่เรา มาเก็บที่นี่นะ
อืม
คือเราเก็บเดือน กรกฎา
อืม
หลังจากเสร็จแล้วก็เราไปเริ่มปลูกที่สวน
อืม
สาม
อืม
ก็ประมาณ70ไร่
อืม
ก็จากเสกที่หน้าก็มาเก็บเกี่ยวที่นี่อีก
อืม
เป็นฉาบที่สอง
สรุปแล้วปีหนึ่งถือว่าประสบการณ์ปี64เนี่ยปลูกแล้วได้เก็บเกี่ยวครั้งที่1คือเดือนกรกฎาคม
ครับ ครับครับ
และนี่ก็ครั้งที่ 2นะก็เป็นประสบการณ์
ครับ ครับ
สิ่งที่เราเห็นเหตุการณ์ตรงนี้มีช่างมีจ่ายเงินมีคนงานมารับของเป็นการ
เก็บเกี่ยวแล้วก็ได้รับเงิน
ค่าแรง
ค่าแรงครับ
พืชเศรษฐกิจตัวนี้ก่อให้เกิดการสร้างรายได้ในท้องถิ่นถูกไหม
ครับ ครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มีการส่งเสริมอาชีพเพื่อปลูกพืชเศรษฐกิจในท้องถิ่นไหนๆก็ตามถ้ามีตลาดมีโครงการที่ส่งเสริมแบบครบกระบวนการ
ใช่ครับ
นะทั้งผู้ส่งเสริมการปลูกและผู้รับซื้อ เกษตรกรที่ไม่รู้จะทำอะไรก็มีงานที่จะทำ
ครับ
เฉลี่ยแล้ว1กระสอบไอ้สีโปร่งๆเนี่ยน้ำหนัก
18 ถึง 20 กิโล
18 ถึง 20
มาตรฐานนะ
ครับ
ใช่
โอเค พี่อยากเห็นมาตรฐานที่บอกว่าสเปคของพันธุ์เนี้ยขนาดฝักมันเป็นยังไงเม็ดเป็นยังไงอะที่เขาถ้าเกิดเขาทำได้สเปคเนี่ย
ครับหลักๆนะครับที่จะเอานะครับก็จะมีฝัก3เมล็ด
อืม อืมนี่นะ 1 2 3
นะครับ แล้วก็จะมีฝัก2เมล็ด
อ๋อจ้ะอายุเก็บเกี่ยวก็คือ
68วัน
68วันนี่คือ2เมล็ดและ3เมล็ด คือความต้องการของทางผู้ส่งออกบอกว่าจะรับซื้อแล้วจะเลือกอย่างนี้เพราะฉะนั้นเก็บเกี่ยวไปแล้วชาวบ้านที่มาขายแรงงานแล้วก็ทำตรงนี้เก็บเกี่ยวไปแล้วเราจะต้องเข้าไปสู่กระบวนการคัดอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
แล้วถ้ามันเกินอ่ะประเภทมี3ไม่พอมี4อย่างเงี้ยไม่ใช่สเปค
ได้ครับ
ได้เหมือนกันนะ
4 ได้แต่มันมีไม่เยอะครับ
อืม
<chuckles> 4 นะครับ
ค่ะโอเคแล้วที่นี่วิจารณ์นิดนึงซื้อลูกไร่ของพี่บุญเลิศเนี่ย
คุณภาพของพี่บุญเลิศรุ่นนี้นะครับ
อืม
ก็อยู่ในเกณฑ์อันดับต้นๆนะครับ
ครับ
อืม
ของบริษัทที่ไปส่งเสริมปลูกนะครับ
อ๋อ เหรอ
ครับ
เออแล้วในประสบการณ์ในการส่งเสริมการปลูกเนี่ย ทางออดี้เนี่ยได้ไปส่งเสริมการปลูกถั่วแระญี่ปุ่นอะในเขตพื้นที่
หลักๆจะมีอยู่25เขต7จังหวัด
อืม
นะครับจะมีเชียงใหม่
อืม
นะครับเชียงราย
อืม
ลำพูน
ค่ะ
ลำปางพะเยานะครับแล้วก็เหนือตอนล่างก็จะมีเพชรบูรณ์แล้วก็อุทัยธานี
อืม เกณฑ์การปลูกพืชชนิดนี้ให้มันแบบว่าประสบความสำเร็จ มันเหมือนอยู่ในโซนภาคเหนือ
เป็นหลัก
เป็นหลักเลยแต่ว่าแอบลงมาเป็นภาคเหนือตอนล่างหน่อยๆก็พอไหว
ใช่ครับ ครับเพราะเหนือตอนล่างเราจะเน้นในปลูกในช่วงของเดือนพฤศจิกาเพราะเหนือมันจะหนาว
อ่าอ่า
และไม่ชอบอากาศหนาวจัด
อ่าอ่าอ่า
เพราะทางเหนือตอนล่างก็จะเป็นขอบที่3
อ๋อ
ครับ
พี่ถามนิดนึงเวลาเรามาส่งเสริมพอเราไปรับโควต้าจากธนาธรใช่ไหม
ใช่ครับ
ทางบริษัทธนาธร
ครับ
แล้วเขาก็จะบอกว่าเอ้ยบุญเลิศเธอเก่งเธอเอาไปเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่เงี้ยเขาเป็นคนส่งงานให้เราหรือเราเป็นขอรับเองว่าผมจำได้เท่านู้นเท่านี้
คือส่งงานให้เรา
เออประมาณ
แล้วก็ ประมาณ70ไร่เนี่ย
70ไร่เสร็จแล้วพอหลังจากนั้น
ใช่
ปุ๋ยยาเมล็ดพันธุ์ เอาที่ไหนอ่ะ
ก็เราต้องเอาจากธนาธรเหมือนกัน
อ๋อ
แล้วก็ปุ๋ยยาทั้งหมดก็เอาจากธนาธรแล้วก็เขาเป็นคนดูแลให้เรา
อ๋อ อืมอืม
แล้วก็มาทำส่วนที่เรา
ค่ะ
เอาแรงไปช่วย
ค่ะแล้วอย่างนี้นี่ทางลานนาต้องเป็นคนให้เป็นพี่เลี้ยงไหมว่าคุณต้องเลือกพันธุ์นี้ใช้ปุ๋ยสูตรนี้ใช้ยาแบบนี้เป็นพี่เลี้ยงแบบนั้นไหม
ครับใช่ครับคือหลักๆนะครับก็จะเป็นคนนำเมล็ดพันธุ์
เออ
นะครับมาให้กับทางธนาธร
ค่ะ
แล้วก็ควบคุมการใช้สารเคมีนะครับก็จะมีทั้งปุ๋ยทั้งสารเคมีนะครับบริษัทก็จะเป็นคน
เออ อืม คุมเองเธอต้องใช้อย่างนี้นะเดี๋ยวมันซึมเดี๋ยวมันตกค้างฉันไม่ได้นะประมาณนั้นเราต้องควบคุมเรื่องของ
คุมเอง ครับ ใช่ครับ ปริมาณของ
ชนิดของสารเคมีที่จะใช้ด้วย
ใช่ครับ
เพราะว่าอันนี้มันกินผลกินสด
ครับ
สดครับ
อ่า
แล้วก็จะเป็นสินค้าส่งออก
พันธุ์ที่ เราเลือกทางลานนาเลือกมาส่งเสริมที่ญี่ปุ่นเขาต้องการเนี่ยเขาเรียกพันธุ์อะไร
ก็จะเป็นพันธุ์นัมเบอร์75คุณสมบัตินะคือหลักๆนะครับก็ จะเป็นพืชที่อายุสั้น
ค่ะ
นะครับแล้วก็68วัน
กี่วัน 68วันตั้งแต่หยอดเมล็ด
ใช่ครับ แล้วก็ให้ผลผลิตต่อไร่สูง
ที่ว่าสูงนี่สักเท่าไหร่เชียว
หลักที่ได้นะครับก็เฉลี่ยอยู่ที่ 1,500 กิโลต่อไร่ถึง 2,000 ต่อไร่นะครับถ้า สภาพอากาศหรือการดูแลของเกษตรกรที่ดี
พี่บุญเลิศที่ไร่ทำได้ถึงไหม
ที่เสกไปเลยนะได้อยู่ประมาณ 1,400 ถึง 1,600
1,400 ถึง 1,600
ครับ
ครับ
อ๋อก็เกินเกณฑ์แล้วค่ะนั่นหมายความว่าเรามีการประกันราคารับซื้อไหม
ครับประกันราคารับซื้อครับครับ
ยังมีโควต้าไหมมีโควต้าไหมนี่เดี๋ยวดูรายการคนดูรายการนี่อยากปลูกกันเป็นแถวเลยนะ
มีอยู่ครับ
แต่ข้อจำกัดในเรื่องพื้นที่ก็คือต้องหนึ่ง
ต้องมีแหล่งน้ำสำรอง เป็นหลักนะครับก็ต้องมีแรงงาน มีความรู้นะครับในทางด้านการเกษตร นะครับ
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะและเหตุการณ์ที่รายการของเราได้มีโอกาสขึ้นมาอินไซต์ที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ในครั้งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าหากว่าไม่มีบริษัทไฮโดรไทยและในโอกาสนี้เองค่ะตัวแทนจากบริษัทไฮโดรไทย ก็มีของที่ระลึกมามอบให้กับเจ้าของโครงการปลูกถั่วแระส่งออกญี่ปุ่นด้วยเรายังมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องเป็นความรู้มาเติมเต็มด้วยกันเกี่ยวกับการปลูกถั่วแระญี่ปุ่นนะคะแต่ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ